สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูตู้นางสาววาสนาคำผ่อง โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา เด็กๆคะสัปดาห์นี้เรามาเจอกัน สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยข้าวมหัศจรรย์ เอ๊ะ ทำไมจึงเป็นข้าวมหัศจรรย์ล่ะคะ เพราะอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ชนิดของข้าว รูปร่างลักษณะของข้าวเปลือก รูปร่างลักษณะของข้าวสาร ประโยชน์ของข้าว การดูแลและการเก็บรักษาข้าว เห็นไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าว เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะว่าใครเป็นคนปลูกข้าวดูแลรักษาข้าวและเก็บเกี่ยวข้าวให้เราได้ทานกัน เขาก็คือชาวนา ชาวนาภาษาอังกฤษเรียกว่า farmer ต่อมาและเด็กๆทราบไหมคะว่าข้าวมีด้วยกันกี่ชนิด เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักข้าวกันนะคะว่ามีข้าวชนิดไหนบ้าง ภาพนี้เราเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ เราเรียกว่าข้าวสารค่ะ ภาพนี้เราเรียกว่าข้าวสุกค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ ใครรู้จักมั่งคะ เราเรียกว่าข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ
มาดูลักษณะของข้าวเปลือกกันบ้างนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ข้าวเปลือกจะมีสีน้ำตาล เปลือกแข็ง เมล็ดเรียว ยังไม่สามารถนำไปทานได้นะคะเด็กๆ ต้องนำมาสีเพื่อให้เป็นข้าวสารก่อนนะคะ เรามาดูลักษณะของข้าวสารชนิดต่างๆกันบ้างนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเสาไห้ ข้าวกล้อง ข้าวมันปู เด็กๆจะเห็นความแตกต่างของข้าวแต่ละประเภท จะมีสีที่แตกต่างกัน มีทั้งสีขาวและสีดำ ข้าวเหล่านี้จะให้คุณค่าสารอาหาร ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะเด็กๆ เรามาดูประโยชน์ของข้าวกันบ้างนะคะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เราควรรับประทานข้าววันละสามมื้อ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอาหารที่ทำมาจากข้าว มีข้าวผัดค่ะ มีข้าวต้ม
มีข้าวหลาม สีสันน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วยังมีข้าวต้มมัด เด็กๆชอบทานอาหารแบบไหนบ้างคะ อาหารแต่ละอย่างน่าทานมากเลยนะคะ วิธีการเก็บรักษาข้าวสาร เราควรใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด เพื่อป้องกันฝุ่นหรือสิ่งสกปรกและแมลงต่างๆมารบกวน เด็กๆมารู้จักคำว่าข้าวภาษาอังกฤษอ่านว่า rice
เด็กๆคะ เด็กๆรับประทานข้าวครบสามมื้อไหมคะ มีมื้ออะไรบ้างคะ มีมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นใช่ไหมคะ เราต้องทานให้ครบนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ